สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วค่ะ ที่พูดถึงประโยชน์ของการเปิดบัญชี ในรูปแบบของบริษัทจำกัดค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงการเปิดบัญชีในรูปแบบของ Sole Trader นะคะ ใครที่พลาดไปหาชมได้เลยค่ะในช่องของเรา ซึ่งนะคะในการเปิดบริษัทจำกัดเนี่ยที่ประเทศอังกฤษนะคะจำเป็นมากๆเลยค่ะที่จะต้องเปิดบัญชีธุรกิจแยกค่ะ โดยข้อดีในการเปิดบัญชีแยกนะคะก็คือเราสามารถเพิ่มช่องทางในการทำธุรกิจโดยการเสนอเงินสดได้ค่ะเพื่อความง่ายนะคะในการเช็คการจัดการบัตรและวงเงินเกินในบัญชีค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมธุรกิจรายเดือนให้กับธนาคารค่ะประมาณ ห้าถึงแปด ปอนด์ค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะสำหรับธุรกิจบางประเภท เช่นการฝากเช็คเป็นต้นค่ะ แต่ข้อดีก็คือธนาคารหลายแห่งนะคะจะมีระยะเวลาปลอดค่าธรรมเนียมให้กับลูกค้าค่ะ โดยระยะเวลาจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีแรกที่เปิดบัญชีเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจทำธุรกิจในประเทศอังกฤษนะคะ หรือขยายสาขาบริษัทของท่านไปยังประเทศอังกฤษ สามารถปรึกษาเราได้เลยนะคะที่เพจ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand เรามีบริการครอบคลุมค่ะ ทั้งการย้ายถิ่นฐาน การให้คำปรึกษาทางด้านการศึกษา